ว่าการทำก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรของผมเป็นยังไง อยากชิม อยากกิน ให้ไปลองทำดูครับ
โอดิน โอโอ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ทุกท่าน วันนี้ผมได้ไอเดียการทำก๋วยเตี๋ยวเรือมา เพราะได้ไปเดินเจอของที่เซเว่นแล้วผมก็ได้มา นี่ครับมาม่าถ้วยร้อนรสก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วผมก็ได้ หอมเจียว ไข่ลวก2 ฟอง แล้วกุนเชียงหมู แล้วก็เกี๊ยวซ่าหมู เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ แกะมาม่าถ้วยร้อนก่อนครับ แบบนี้ครับ เปิดฝาออก โอ้โห เดี๋ยวแกะออกมาครับ มีมือเดียวก็อย่างนี้ครับ อีกข้างใช้กันไม่ได้ ครับ ข้างในก็จะเป็นอะไรนะถุงที่ใช้สร้างความร้อนมั้งครับ ก่อนอื่นเรามาใส่นี่ก่อนเลยครับ ถุงนี้เวลาโดนน้ำแล้วมันจะร้อนใช่ไหมครับ ประมาณนั้น ใส่เลยนะครับ ใส่เสร็จแล้ว เรามาเติมน้ำครับ นี่เป็นน้ำเปล่านะครับ <laughs> ไม่ใช่แมนซัมผมเอามาเติมใส่ขวดเอง เติมเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องรอดู พอประมาณ เอาพอให้ท่วมพอครับ นี่ แล้วก็ใส่นี่ลงไป ใส่มาม่าลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝา เฮ้ย เดี๋ยวกุนเชียงหมูไม่สุก ผมใส่กุนเชียงหมูด้วยดีกว่า ว้าว ใส่หมดเลยครับ บี้บี้กุนเชียงใส่เลยครับ เราไม่มีมีด ลืมใส่น้ำตรงนี้ครับ เติมไปให้ท่วมเลยครับ ปิดฝาครับ ว่าเกี๊ยวเราก็ไม่ได้อุ่น เดี๋ยวใส่เกี๊ยวอีกดีกว่า สารพัดครับ โอ้ ล้นแล้วนะเนี่ย เราก็ต้องปิดเอาครับ ใช้มือปิดไว้ มันกำลังเดือดเลยนะครับ ทับไว้ ให้มันเดือดเต็มที่ไปเลย กดไว้สักครู่รอมันสุก เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่มันสุกเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ ว่าจะอร่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราซื้อตามร้านหรือเปล่า ชิมน้ำก่อนครับ ใช้ได้ครับ กุนเชียงหมู ดีเวอร์ แล้วมาดูเกี๊ยวครับ มีความฉ่ำของน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ติดใจตรงเกี๊ยวนี่แหละครับ เคี้ยวอีกรอบ ไข่ลวกของเราครับ ตักไม่ขึ้น ชิมเส้นครับ ร้อนจริงอะไรจริง เด็ดครับ บอกเลย กุนเชียงก็หวานหวาน อร่อย ผมก็ได้มาสาธิตให้ดูแล้วนะครับ ว่าการทำก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรของผมเป็นยังไง อยากชิม อยากกิน ให้ไปลองทำดูครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นไร แล้วเจอกัน